เรื่องจริงชวนตกใจทางการแพทย์ได้เกิดขึ้นระหว่างการตรวจ ซี ที สแกนตามปกติที่แอลจีเรีย แพทย์พบความผิดปกติที่ไม่ธรรมดา ผู้หญิงวัย เจ็ดสิบสาม ปีคนหนึ่งมีทารกหินในร่างกายมานานกว่า สามสิบ ปี สภาวะนี้เรียกว่า Lithopedion หรือทารกหิน เกิดจากการตั้งครรภ์นอกมดลูก โดยตัวอ่อนออกมาเติบโตอยู่ในช่องท้องแทนที่จะเป็นมดลูก หากทารกเสียชีวิตลง และร่างกายไม่สามารถย่อยสลายซากนั้นรวมถึงดูดซึมได้ เซลล์ภูมิคุ้มกันจะตรวจจับได้ว่าเป็นสิ่งแปลกปลอม พร้อมส่งสัญญาณแจ้งเตือน เม็ดเลือดขาวจะพากันกรูมาสร้างสารต้านการติดเชื้อ และต่อมาร่างกายจะสร้างเส้นใยมาหุ้มร่างนั้น ก่อนที่เม็ดเลือดขาวจะส่งสัญญาณกระตุ้นการสะสมแคลเซียม ค่อยๆเปลี่ยนสิ่งที่ควรจะเป็นชีวิตเล็กๆ ให้กลายเป็นฟอสซิลฝังอยู่ในร่างกาย มีรายงานเหตุการณ์ทำนองนี้ไม่ถึง สามร้อย รายในรอบ สี่ร้อย ปี ส่วนใหญ่ไม่มีอาการใดๆ และมักตรวจพบโดยบังเอิญ เคสจากแอลจีเรียนี้เป็นหนึ่งในเรื่องราวทางการแพทย์ ที่สะท้อนความสามารถพิเศษของร่างกายมนุษย์ในการปรับตัวและปกป้องตัวเอง แม้ในเหตุการณ์ทางชีววิทยาที่สุดพิเศษเช่นนี้ คุณล่ะเคยได้ยินเรื่องทารกหินมาก่อนไหม เอ๊ะ หรือมันกำลังแอบโตอยู่เงียบๆในช่องท้องคุณก็ได้